Welcome back ทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ เอส ยู วี สายแกร่งรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X สอง รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมการอัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลแบบครอบครัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X สอง มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและดุดันมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ เสริมความแข็งแกร่งด้วยเส้นสายที่คมชัด ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมและการมองเห็นในเวลากลางวัน ด้านข้างตัวรถดูบึกบึนตามสไตล์ เอส ยู วี ตัวถังสูงโปร่งล้ออัลลอยลายสปอร์ตช่วยเสริมความเท่ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้นเหมาะทั้งใช้งานส่วนตัวและเป็นรถครอบครัว เข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและกว้างขวาง เบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีนั่งสบายทั้งแถวหน้าและแถวหลัง คอนโซลหน้าออกแบบใหม่ดูเรียบหรูใช้งานง่ายมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสะดวกยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศแยกโซนพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ทำให้ทุกที่นั่งเย็นสบายตลอดการเดินทาง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายยังคงกว้างขวาง สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานได้ตามต้องการ ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X สอง มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรรุ่นใหม่ให้พละกำลังที่ดีขึ้นแต่ยังคงความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ให้แรงบิดที่มาไวขับขี่มั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล เกียร์อัตโนมัติทำงานนุ่มนวลตอบสนองดีเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มสบายมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรงเมื่อต้องลุยเส้นทางขรุขระ ระบบความปลอดภัยจัดมาให้ครบทั้งระบบช่วยเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพิ่มความอุ่นใจให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนสนใจคาดว่า สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X สอง จะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ หนึ่ง ล้านต้นๆถึงกลางขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งความทนทานความประหยัดและชื่อเสียงด้านความอึดของ Isuzu โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X สอง เป็น เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์คนที่มองหารถอเนกประสงค์ ดีไซน์เท่ภายในหรูสมรรถนะดีและพร้อมลุยได้ทุกเส้นทางไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือพาครอบครัวออกเดินทางไกล ถ้าคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ดีเซลที่ไว้ใจได้รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามกันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า